นะครับท่านภริยานะครับของท่านรองนายกนะครับ แล้วก็น้องอิ่มเอมกับน้องอิ่มบุญนะฮะร่วมถ่ายรูปนะครับบนเวทีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญด้วยนะครับ ตามด้วยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ รัฐมนตรีช่วยนะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ขึ้นเวทีถ่ายรูปร่วมกับ ร้อยเอกธรรมนัสนะครับเรียนเชิญครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะ จริงๆวันนี้ท่านมีภารกิจมากมาย แต่ท่านให้ความสำคัญกับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีของเรานะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านก็ได้บอกแล้วนะคะว่ากระทรวงศึกษาธิการนะคะ ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ดูแลการหล่อหลอมเด็กๆ เยาวชนของเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรต่างๆ เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้าง แล้วก็ให้อนาคตแห่งของชาติของเราแข็งแกร่งแข็งแรงค่ะ
ถูกต้องครับมีการกระชับด้วยนะครับว่าหลักสูตรไหนที่ดีอยู่แล้ว แข็งแกร่งแข็งแรงอยู่แล้ว รักษาต่อไป อะไรที่ปรับตามสถานการณ์ได้ ปรับตามโลกได้ให้ปรับให้เหมาะสมกับโลกยุคปัจจุบันนะครับ
ทำให้เราสองคนก็แอบคิดนะคะว่าหน้าที่สิบประการที่เราเคยร้องตั้งแต่เด็กๆนะคะ เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เดี๋ยวอาจจะมีการทำเป็นเวอร์ชั่นต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไปร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น และตอนนี้ถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดของเราอย่างเป็นทางการค่ะและลำดับต่อไปเราจะก้าวเข้าสู่พิธีเปิดของเรานะคะ
ครับ
โดยเราจะมีผู้แทนเยาวชนนะคะ ที่ จะมีการส่งคำว่ารักชาติไทยนะคะ เริ่มจากรักชาติไทยก่อนค่ะ
ครับน้องข้าวกับน้องผักบุ้งนะครับ ส่งให้กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
และต่อมานะคะจะเป็นคำว่าใส่ใจโลกค่ะ
โดยเยาวชนที่เป็นคนส่งมอบนะครับ คือน้องปกป้องและน้องต้นข้าวนะครับ ส่งให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
และ แน่นอนค่ะ โลโก้วันเด็กของเราค่ะ กับน้องๆเยาวชนคู่ที่สามค่ะ
น้องนาราและน้องโอมนะครับ ผมส่งมอบโลโก้นะครับ ให้กับท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
และเดี๋ยวสักครู่หนึ่งต้องขอแรงผู้ใหญ่และเด็กๆทุกคนช่วยกันนับถอยหลัง เพื่อเป็นการให้สัญญาณในการเปิดงานของเราในวันนี้นะคะ วันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังพร้อมๆกัน เริ่มจาก ห้า
ห้า สี
สี่
่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เย
รักชาติไทยใส่ใจโลก
้
คำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
และตอนนี้นะครับงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สามารถไปร่วมกิจกรรมกับทางหน่วยงานต่างๆได้เลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปฮะ
และแน่นอนฮีโร่ในใจของเราทุกๆคนนะคะ น้องๆจากหมอนทองวิทยาขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีด้วยค่ะ
รวมถึงอาจารย์สกลด้วยนะครับ ถ่ายรูปกับคณะรัฐมนตรีนะฮะผู้บริหารนะครับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ถ่ายรูปร่วมกันนะฮะในปีนี้นะครับทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีแนวคิดในการจัดงานก็คือเรียนดีมีคุณธรรมนะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะฮะหลายๆอย่างเลยรวมถึงมีของรางวัลพิเศษมากมายมอบให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ
เรียนดีมีคุณธรรม คำว่าคุณธรรมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเราปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะคะ อนาคตข้างหน้าของประเทศชาติเรานะคะ ก็จะมีแต่ความมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
ครับผมนี่ฮะแล้วก็วันเด็กแบบนี้การที่มีไอดอลของเด็กๆนะครับมาร่วมงานนี้เป็นอะไรที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับ
นี่คือภาพแห่งความประทับใจที่เราสองคนก็อยากจะขึ้นไปเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการนะคะ แต่อยู่ข้างๆเวทีตรงนี้เห็นภาพรวมแล้วก็รู้สึกประทับใจไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆนักแสดงโขน
ครับมีน้องๆที่แสดงโขนนะฮะมาร่วมถ่ายรูปด้วยนะครับ
บนเวทีของเราตรงนี้นะคะ เด็กๆทุกคนที่มีความฝันค่ะ โตขึ้นอยากเป็นนักบอล โตขึ้นอยากเป็นนักแสดงโขน หรือโตขึ้นอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบริหารประเทศ เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีบนเวทีนี้ที่จะเป็นไอดอลให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ หรือมีใครอยากเป็นพิธีกร
ก็สามารถที่จะมองเราสองคนได้
<laughs>
เราเราอาจจะมีบางส่วนที่สามารถเป็นไอดอลให้คุณได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
สำหรับในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะฮะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้รวมถึงน้องๆทุกคนด้วย ร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรากันให้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้เราจะมีท่านรองนายกท่านนาย ท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ พร้อมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรอมอบของที่ระลึกให้กับน้องๆในงานวันนี้ด้วย สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้บริเวณบูธข้างๆเวทีนะครับ ที่สำนักอำนวยการครับ
ซึ่ง ถูกต้องค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงท่านผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ก็จะทำการทักทายเด็กๆ เยาวชนนะคะ รวมไปถึงไปเยี่ยมชมบูธการจัดงานของเราซึ่งมีกิจกรรมมากมายด้วยค่ะ
ครับผมก็สามารถไปร่วมกันได้นะฮะ รวมถึงยังมีการโชว์ความสามารถของน้องๆนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามอย่างน้องเขาเขาฟังก็บอกอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมีโชว์ร้องเพลงด้วย รอติดตามได้ เมื่อกี้นี้ที่ร้องเป็นน้ำจิ้มก็พอจะรับรู้ได้ถึงความสามารถของน้องแล้วล่ะว่าอยู่ในระดับไหนนั่นเองครับ
และสำหรับใครที่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ และมีความรู้สึกว่าอยากชวนคนที่บ้านมาด้วย อยากชวนเด็กๆบ้านข้างๆมาด้วย กระซิบบอกได้เลย เพราะว่าการจัดงานวันเด็กที่กระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานครของเรานะคะ จะมีขึ้นตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นครับ สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะฮะ
ใช่ แดดออกนะคะ แต่อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ
ผมว่าจริง ๆ แบบนี้ดีกว่านะ
ใช่
เมื่อเช้าผมรู้สึกว่าเป็นคนกลัวหนาวไง
ไม่ต้องกลัวเรามีกันและกันยังไงเราก็ไม่หนาวนะคะ
อ่า <laughs> โอเคคู่ขวัญคู่ขวัญ
คู่ขวัญค่ะ
<laughs> และตอนนี้นะฮะงานก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกคนร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ได้บริเวณรอบๆของกระทรวงศึกษาธิการทั้งด้านในรั้วแล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับ ที่มีกระทรวงต่างๆ มาจัด
อาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หก เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
มืออันสูงเกียรติของทุกท่าน พบและ